สวัสดีค่ะ ปลูกต้นเขาเรียกอะไรนะ กวักมรกตหรือเปล่าคะ แตกดีดี เพิ่งจะมาเห็น ตัวนี้19ใบ ไปอ่านมาเขาบอกมันจะดีจะเฮงจริงหรือเปล่าคะเนี่ย ต้องทำยังไงบ้างคะ19ใบเนี่ย 2 4 6 8 10 12 14 16 18 19มีอะไรแนะนำบอกได้นะคะ เผื่อจะมีโชคมีลาภ นี่ก็กำลังจะแตกอีกแล้ว จะออกอีกแล้ว